สวัสดีครับ ใครรู้จักน้องคนนี้นะครับเขามาเล่นกับผมในสตรีมคือแบบโคตรโหดโคตรซิ่งโคตรอันตรายเลย ใครรู้จักแท็กมาให้ผมดูช่องน้องเขาหน่อยนะ ผมอยากรู้ว่าน้องเขาเป็นใคร ฝีมือระดับนักแข่งยังได้เลย เบอร์หนึ่งมีคนเหรอ วิ่งลงมาเลย เฮ้ย มีคนโดด ดาวหนึ่งเนาะ มันโดดใหม่ เอาไม่ได้ดูใครยิง เอา
ช่วยด้วย
ชุบได้ไหมเนี่ย ชุบทันไหม จังหวะนี้ชุบก่อน
ขอบคุณนะ
ถ้าพี่ไม่ให้เล่นด้วยผมอ่ะงอนเฮ้ย เข้าหัวนะ โอ้โห เยอะจัด เยอะจัดเลย เราว่าเราออกดีกว่า เยอะจัดเลย ถอยเลยน้อง อุ้ย เกือบตาย ยืนยิงแบบนั้นไม่ดีนะ โอ้โห ชุบได้ไหม
ขอบคุณนะ
ถอยเลยก็ได้ อุ้ย
ช่วยด้วย
ชิบหายเลยพี่ไปก่อนนะน้อง คนเยอะจัด ถอยเลยก็ได้นะ มาสเตอร์ไหวเปล่า น่าจะไม่ไหวนะ แล้วพี่ไม่มีเหรียญชุบและสวยนะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วย เฮ้ย เอาดี หมดตี้และหมดตี้และ เอาดี เอาดีแรงมาสเตอร์ เอาจริง โอ้ย เฮ้ย แล้วมีคนเท้า มีเท้าขึ้น ระวังข้างๆนะ เอาดี เอา แล้วมีคนบวกกันอยู่ตรงนู้น ฝั่งนู้นเต็มเลย ยิงเบามากเลย รอดักวงมันเนาะ เจ็บ เอ้ย เจ็บนะ เอาดีไม่แตก เจ็บมาก แต่ไม่ตาย เอ้ย ระเบิด เฮ้ย นั่นไงหนึ่งคน แต่ว่าวงไปอยู่ฝั่งนู้น เอาน้อง ชุบก่อน ชุบได้คนหนึ่งว่ะ
คุณนะ
เอา
ช่วยด้วย
ชุบก่อนครับ ตัวชุบ
ขอบคุณนะ
ตัวชุบต้องไว มันอยู่ด้านบน แล้ววงก็ไปอยู่กับมันด้วย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
นะ กอซ่า เฮ้ย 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 แล้วตรงรถทัวร์หนึ่งตัว ตรงรถทัวร์นี่มันอยู่ในวงเปล่า จังหวะนี้เหลือ 2 ต่อ 3 น่าจะอยู่บนหลังคา น่าจะอยู่บนหลังคานะ แล้ววงมา
พี่ แต่ว่าสนาชุบ
สวย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวด้านบนเนี้ย
พี่
เดี๋ยวเราเอาวงก่อนให้เขาฆ่ากันเลย
พี่ชุบหน่อยได้ไหม ได้พี่ชุบได้
ชุบได้หรอ มันอยู่บนหลังคานะน้อง เองโดดเอามันเลย เอา
พี่ ผมโดนยิงจากบนหลังคาพี่
ใช่ใช่
ช่วยด้วย
โอเค เราก็ได้ที่หนึ่งมานะ ก็คือแบบ rank Master แบกอะเนาะ ก็บวกมานะ ทั้งหมด 33 เลย ได้ที่หนึ่ง โอ้โห ดูดิ damage 11 kill เนาะ damage 3,490 ของผมได้แค่2 kill เอง <laughs> โอ้ ใช่กันนะครับ ไอ้เพื่อนมันก็อยากกด คุณวสันต์คุณวสันต์ ใช่ไหมเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เพื่อนโดดมาอีกแล้ว
ไปตรงนั้น
ลงตรงไหนเนี่ย
ไปตรงนั้น ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เอ็งพาพี่โดดไหนอีก
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
เอ็งพาพี่โดดไหนเนี่ย
ใช้ปืนแล้ว
ซองใหม่โอ้โห เอาไปยิงใครว่าอยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้เลยนะซองใหม่เนี่ย เฮ้ยแล้วมีคนกับเพื่อน โอ้โหตกใจหมดโอ้โห เรียบร้อยเลย จังหวะนี้แรงแกนเรา จังหวะนี้อย่างตึง เป็นไงอ่ะ น้องธันวาชุบได้อยู่เดี๋ยวเราไปช่วย เบอร์2กันก่อน ยังไม่ได้ปืนดีเลย
ไปตรงนั้น ขอของหน่อย
สวย เอ้ย
ช่วยด้วย
แล้วข้างหลัง เจ็บแล้ว
กำลังยึด
ด้านนอก
อากาศ กำลังยึด
โอ้ยด้านไหนเนี่ยโอ้หลังอีก เจ็บแล้วนะ สวย อย่างตึงเลยคนเนี้ย
ขอบคุณนะ
ตามยาก่อน
ระวังด้วย กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เดี๋ยวก่อน
เอ้า มาแต่ไหนเนี่ย ชุบเพื่อนก่อนก็ได้ กระตูชุบก่อน เราดูสเต็ปการเล่นเขานะ สวย จังหวะนี้จัดไปแล้ว7 คิว
โอ้ย เหี้ย
ตึงเปี้ยเลย ตึงเปี้ย ตึงเปี้ย กำลังพันยาอยู่อะ คือแบบมาแต่ไหนก็ไม่รู้เนาะ อ๋อ แล้วเบอร์2โดน เฮ้ย แล้วมีตีนขึ้น น้องมีตีนขึ้นตรงเนี้ย
ไปตรงนั้น ขอของหน่อย
เบอร์2นี่ตึงอยู่นะ ตึงเปียๆเลย เฮ้ย แล้วเพื่อนโดนยิง มันยิงมาจากฝั่งไหน อ๋อ เจอแล้ว เดี๋ยวพี่ช่วยเจาะไอวอล
ไปตรงนั้น
จังหวะนี้ rank master เราไปแล้ว เรียบร้อยฮะน้อง rank master เอ้า เฮ้ยน้องธันวา เป็นบาร่าให้เขาเหรอ
กำลังยึดคลังแสง ขอบคุณนะ
เอ้า ชุบได้ปะนะ มีคนตรงนี้
กำลังยึดคลังแสง
ดาวนะ น้องธันวามีตีนขึ้น
ช่วยด้วย
ข้างล่างหนึ่งตัว น้องธันวายิงมันดิ
ปีนขึ้นเบอร์สอง
หัวแตก ไม่เหลือหกคน ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยแล้วเหลือหนึ่งคน สวย แล้วเก็บหมดตี้ เฮ้ยเหลือหนึ่งตัว เหลืออีกหนึ่งตัว หนึ่งตัวนี่ใครเอ่ย ขอเล่นด้วยครับ อุ้ย เจ็บเจ็บ เจ็บว่ะ ด้านบนยิง
ไปตรง
นั่นไงบนบ้าน เข้าหัวนะ เข้าหัวนะ
เห็นไม่อยู่ เอาเลย
วันนี้เรียบร้อยฮะ ชนะเฉยเลย แรงมัสเตอร์เบรก เล่นด้วยมาเลยน้องกัน